เรื่องจริง Night Life ช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life นะครับจะบอกว่าค่ำคืนนี้เรามีคำถามจากทางบ้านมาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวทยอยถามให้กันละกันเพราะมั่นใจว่าหลายคนน่ะอยากจะมีทรงผมที่เต็มมากยิ่งขึ้นฟูมากยิ่งขึ้นนั่นเองหมอเบิร์ตปลูกไปแล้ว หลุด ร่วงและจะล้านอีกไหม
ผมที่เราเอามาใช้ปลูกเนี่ยมันเป็นผมมาจากโซนที่จะอยู่ถาวรกับเราไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราย้ายผมจากบริเวณโซนผมที่เป็นผมถาวรเราย้ายมาปลูกไปบริเวณด้านหน้าที่เราต้องการ
อืม
ผมอันเนี้ยก็ยังเป็นผมถาวรเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันถึงแม้จะมีร่วงมีงอกได้ตามไซเคิลของผมปกติ
อืม
มันก็จะกลับมาเป็นผมที่อยู่ตรงนั้นตลอดไปอะค่ะ
เอาถ้าอย่างนี้สมมุติว่าคุณบุ๋มเนี่ย ทำไปแล้วเนี่ยต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะได้เห็นแบบผลที่ตัวเองต้องการ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าการปลูกผมไม่ว่าจะเป็นเทคนิคใดๆในโลก ทั้งเทคนิควิธีผ่าวิธีเจาะ
อืม
หรือวิธีที่หมอทำอยู่คือ non-shaven เอฟ ยู อี เนี่ย หลังจากที่เราย้ายกอผมมันมาปลูกแล้ว ภายในเดือนแรก กอผมอันนั้นมันต้องร่วงไปก่อน หลังจากนั้นสเต็มเซลล์ที่ฝังตัวออกไปแล้ว มันก็จะค่อยๆสร้างกอผมจริงๆของเราขึ้นมาที่เดือนที่สี่ แล้วก็ขึ้นเต็มที่ที่ประมาณหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง
อืม
อย่างกรณีพี่บุ๋มอันเนี้ยเพิ่งสี่เดือน คือเพิ่งเดือนแรกที่มันจะขึ้นได้เลย แต่มันก็ค่อนข้างขึ้นเต็มทั้งบริเวณแล้ว แล้วค่อนข้างขึ้นหนาแน่น
ครับ
อย่างเงี้ยคือบอกได้เลยค่ะว่าตอนครบหนึ่งปีหรือหนึ่งปีครึ่งเนี่ย ก็น่าจะขึ้นได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้ตอนแรก
คือคือต้องต้องบอกก่อนว่าเอ่อด้วย
อืม
นอกเหนือจากฝีมือของคุณหมอแล้วเนี่ยทางคลินิกอ่ะเขาก็จะมีเทคนิคอื่นๆในการช่วยดูแล
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดด้วยวัยของเราขนาดนี้เนี่ยแล้วมานั่งแบบว่าปลูกผมอย่างเดียวมันคงขึ้นไม่ได้เร็วขนาดนี้เขาก็จะมีอย่างอื่นอย่างเช่นในส่วนของวิตามิน
ครับ อ๋อ
อ่าในส่วนของฉายแสงเพื่อทำให้ผมเนี่ยที่เราเราอุตส่าห์ตั้งใจทำตั้งใจปลูกเขาเนี่ยเขาจะได้ขึ้นอย่างแข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราได้นานๆค่ะ
อืม คือถ้าได้คุยกันนะครับคุณบุ๋มเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แอนตี้บอกได้เลยว่าไม่ได้แอนตี้เรื่องศัลยกรรมใครอยากทำทำใครไม่อยากทำไม่ต้องทำแต่ถ้าจะแนะนำสำหรับการปลูกผมเนี่ย
อืม ไม่ต้องทำ
คนดูรายการของเราต้องพิจารณาเรื่องไหนเป็นสิ่งแรก
สิ่งแรกคือต้องดูฝีมือคุณหมอค่ะ
อืม
อันนี้พูดแบบเปิดใจเลยนะคะถ้าเราจะปลูกผมกับใครจะทำอะไรคุณหมออะ ทำแล้วเป็นยังไง
อืม
ดูเคสรีวิวอยากให้ดูของจริงอย่าให้ดูในรูปอย่าดูรูปค่ะ อย่าดูรูปอย่างเดียวให้ดูของจริงเลยว่าคนที่เขาไปทำมาจริงๆอะ ผมอยู่ตรงไหนขึ้นเป็นยังไงบ้างโครงหน้าเปลี่ยนไหมหรืออะไรไหมอย่างตัวตัวคนทำ
อืม อืม อืม
happy ไหม ถามจาก case study เลยแล้วก็ที่สำคัญคือดูสถานที่ค่ะคือมันเกิดแผลค่ะมันเกิดแผลเกิดขึ้นเกิดการการอักเสบได้เกิดอะไรได้ดังนั้นคนที่จะดูแลเราคนที่เป็นสถานที่
อืม
มันต้องมีมาตรฐานอ่ะพูดกันตรงๆอย่างนี้ดังนั้นบุ๋มก็ดูหลักๆประมาณนี้
สุดท้ายหมอเบิร์ต อยากจะบอกอะไรกับแฟนรายการของเรา เพราะตอนนี้มั่นใจเลยว่าพรุ่งนี้ต้องมีโทรศัพท์เข้าคลินิกเยอะมากเชิญเลยครับ
หมออยากอย่างนี้ดีกว่าค่ะ คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการปลูกผมจริงๆแล้วที่มีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยนะคะ ถ้าต้องการที่จะปลูกผมจริงๆไม่ต้องมาหาหมอคนเดียวก็ได้ค่ะ เรามีหมอที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเส้นผม หรือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผมในประเทศไทยอยู่หลายคน เอ่อ แต่หมออยากให้เลือกหมอที่เป็นหมอผู้เชี่ยวชาญจริงๆค่ะ เอ่อ เหมือนที่เวลาที่เราอ่ะ จะไปอย่างเช่นไปผ่าตัดหัวใจเราคงจะไม่ไปหาหมอ ทั่วไปถูกไหมเราก็ต้องไปหาหมอที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ
อืม
ใช่
เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้อยากจะปลูกผม ก็อยากจะให้หาว่าหมอคนไหนเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกผมจริงๆ ซึ่งโดยทั่วไปในประเทศไทยหมอที่จะเรียนต่อเกี่ยวกับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกผมได้ จะต้องเรียนจบเฉพาะทางด้านเอ่อผิวหนังหรือศัลยกรรมตกแต่งมาก่อน
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ต้องไปเข้าหลักสูตรเอ่ออบรมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกผมที่ใช้ระยะเวลาอบรมอย่างน้อยหนึ่งปี ซึ่งก็มีทั้งเอ่อที่อาจารย์ดำเกิงปฐมวณิชผู้ที่เป็นเอ่อ บิดาของการปลูกผมระดับโลก
ครับ
หรือจะเป็นที่ศิริราชค่ะ ก็สามารถเช็คดูได้ว่าคุณหมอจบเฉพาะทางหรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยพวกเราที่เป็นหมอปลูกผมเฉพาะทาง จริงๆเราก็ได้รวมตัวกันเป็นสมาคมแพทย์ปลูกผมแห่งประเทศไทยด้วย
อ๋อครับผม
แล้วเราก็ยังเป็นสมาชิกของสมาคมแพทย์ปลูกผมโลก หรือ International Society of Hair Restoration ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปเช็คดูในเว็บไซต์ของสมาคมได้ค่ะว่าคุณหมอที่คุณอยากจะเข้าไปรักษาเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านปลูกผมจริงหรือเปล่า ไปหาใกล้บ้านก็ได้ค่ะ คุณหมอคนไหนก็ได้ค่ะ
ได้มาคุยกับสองสาวทั้งเก่งทั้งสวยด้วยสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับสองสาวในค่ำคืนนี้ก็คือว่า ผมอยากจะปลูกผมในใจคุณ
<chuckles>
ขอบคุณโรเบิร์ตมากครับ ขอบคุณคุณปุ๋มมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่อยู่กันดึกขนาดนี้แล้วเจอกันใหม่คืนวันเสาร์หน้าที่เรื่องจริงไนท์ไลฟ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บนชีวิตแม้มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ